นี่ครับมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มาซ่อมไดนะครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งสวนมักสลีนะครับนี่ นี่ สวนมักสลีครับพี่น้องได้บรรยากาศธรรมชาติ นี่สวนมักสลีเขานี่ ไปเซิ้นข้าวโพดกับข้าวโพดเด้อ ให้สุกเอิ้นมักสลี อันนี้ก็เครือไปสั่ง เครือมักถั่วนะครับนี่เครือมักถั่ว ถั่วตับเนี่ยนะเฮานี่นะ มักเพชรกระเจ้ากระปุกเด้ เออ ผมสิพาลัดเข้าไปเบิ่งสวนมักสลีก่อนแป๊บนึง ก็ชมบรรยากาศเป็นน้ำเลยล่ะครับพอได้คลิปเนาะพี่น้อง มีตัวต่ำตัวสูงนะครับตัวใดได้รับสารอาหาร น้ำเพียงพอมันก็สูงกว่าหมู่นะครับทั้งที่เขาปลูกปลูกพร้อมกันเนาะ นี่คือที่เตี้ยอะไรจะหน่อยนี่ ทางลัดเข้าไปในป่ามักสลีครับ เออพอได้คลิปนี่นะ อืม นะครับ ยอดมัน ถ้าพุ่นจะเป็นสวนมะเขือเขือนะครับพี่น้องผู้ ปลูกมะเขือเทศอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็เจ้ากำลังเก็บเกี่ยวนะครับ อ่าดีนี่ ไอ้เนี่ยเรากำลังสูบน้ำใส่นะครับนี่ เอาสมีแหละครับพี่น้อง